ต้องบอกว่าเรื่องนี้คุณผู้ชมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ เพราะว่ามีกลุ่มผู้ศรัทธาค่ะแห่ไปรองน้ำจากรูปปั้นในวัดเนี่ยเอามาดื่มกันค่ะ ถือว่าเป็นน้ำอมฤตจากพระบาทของพระกฤษณะบอกก็ไม่ฟังที่แท้มันคือน้ำแอร์ค่ะผู้ชมคะทางด้านของเว็บไซต์ เอ็น ดี ที วี ค่ะ ช่องต่างประเทศออกมาเปิดเผยนะคะ เป็นคลิปวิดีโอเหตุการณ์ประหลาดที่ต้องบอกว่ามันน่าตกใจในประเทศอินเดียค่ะ ถูกแชร์จนเป็นกระแสที่วิพากษ์วิจารณ์บนโลกออนไลน์ เพราะว่ามีเหล่าบรรดาผู้ศรัทธาจำนวนหนึ่งเขาพากันไปดื่มน้ำจากที่มันไหลออกมาจากรูปปั้นช้างนะคะ โดยเชื่อว่ามันศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เชื่อว่าเป็นน้ำอมฤตค่ะ แต่แท้จริงแล้วเนี่ยมันคือน้ำจากเครื่องปรับอากาศจากน้ำแอร์นะคะ แล้วก็ในคลิปดังกล่าวเนี่ยจะเห็นได้ว่ากลุ่มผู้ศรัทธาได้มีการเดินทางไปเคารพสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดบางเกพิหารีค่ะ เป็นประเทศอินเดียนั่นแหละค่ะ ก่อนที่จะเดินทางกลับนะคะ ก็จะมีคนบางส่วนเนี่ยไปต่อแถว ต่อแถวเพื่อเอาไปดื่มน้ำที่มันหยดลงมาจากท่อรูปปั้นช้างที่ถูกสร้างติดกับผนังเนี่ยแหละค่ะ บางคนเอาใส่แก้วพลาสติกบ้าง บางคนใช้มือรองบ้าง พยายามไม่ให้น้ำเนี่ยกระเด็นไปสักหยดเลยหวังว่าจะได้แบบเออเป็นน้ำทิพย์อะไรแบบนี้นะคะ โดยกลุ่มผู้ศรัทธาเหล่านี้เชื่อว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์จากพระบาทของพระกฤษณะค่ะแต่แน่นอนค่ะว่าอย่างไรก็ตามนะ ความจริงแล้วอย่างที่บอกนะคะ มันคือน้ำที่เสียค่ะ แล้วน้ำเนี่ยมันถูกระบายผ่านตามท่อออกมาจากเครื่องปรับอากาศ ทั้งนี้ทั้งนั้นจะเห็นได้ว่าคือคนที่ไปวัดอีกส่วนหนึ่งเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ แล้วก็บอกกับกลุ่มคนที่ศรัทธากลุ่มนี้บอกว่าเฮ้ยคุณ ไอ้น้ำที่พวกเขาดื่มเข้าไปเนี่ยมันไม่ใช่ มันเป็นน้ำจากเครื่องปรับอากาศ มันไม่ใช่น้ำศักดิ์สิทธิ์ เขาเลยถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ มันไม่ได้มาจากพระบาทของพระกฤษณะอย่างที่พวกคุณคิดหรอกแล้วก็นักบวชในวัดเองเนี่ยก็ยืนยันเรื่องนี้แล้วด้วยนะคะว่ามันไม่ใช่อย่างที่เขาคิด แต่ดูเหมือนพูดไปก็ไม่เป็นผลค่ะ เพราะว่าเหล่าผู้ศรัทธาจำนวนมากก็ยังไม่สนใจ ยังตั้งหน้าตั้งตารอน้ำที่มันไหลออกมานะคะ มีทั้งคนที่หาแก้วมารองน้ำ ทั้งคนที่เอามือรองน้ำอย่างที่บอกก็มีค่ะ หลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามาตำหนินะคะ บอกว่าคนเหล่านี้เนี่ยต้องได้รับการศึกษาอย่างจริงจังแล้วล่ะ นี่มันเป็นอุปทานหมู่ชัดๆ แถมยังไม่รับฟังข้อเท็จจริงด้วย บางคนเนี่ยยังคงยึดติดกับความเชื่อแล้วก็ความเขลาเหล่านั้นอยู่ ในขณะที่ทางด้านของผู้เชี่ยวชาญทางด้านการแพทย์ค่ะก็ เหมือนออกมาเตือนเรื่องนี้เหมือนกันเกี่ยวกับพฤติกรรมที่ทำนะคะในคลิปดังกล่าวเนี่ยบอกว่าจริงๆระบบเอ่อระบบอะไรแบบนี้หรือว่าระบบเครื่องปรับอากาศเนี่ยมันเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคนะหลายๆชนิดเลยรวมไปถึงเชื้อราด้วยซึ่งบางชนิดเนี่ยเชื้อรามันร้ายแรงมากนะคะถ้าแบบว่ามีการสัมผัสกับน้ำที่มันผ่านการควบแน่นจากเครื่องปรับอากาศอาจจะทำให้เกิดโรคติดเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อว่าลีจิโอเนลล่า สามารถติดเชื้อทางการหายใจหรือว่าสูดน้ำที่มันปนเปื้อนเข้าไปในปอดเนี่ยได้เลยนะคะ คือเป็นอันตรายในบางรายเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาร้ายแรงตามมาได้เลย อย่างเช่น ความผิดปกติของสมอง แล้วก็อาการที่เหมือนเป็นอาการรุนแรงที่เกี่ยวข้องกับเส้นประสาทแล้วก็กล้ามเนื้อรุนแรงถึงขั้นที่อาจจะเสียชีวิตได้เลยค่ะ
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews ค่ะ